ทำไมพี่ตำแหน่ง ตอนคือ
คือผมไม่มีปัญหาหรอกมันจะมีปัญหากับไอ้คนภายนอกกับช่างเขา ผมไม่พามา ว่าจะทำอยู่เพราะตอนนี้ผมเราเราสร้างมาสองสามรอบแล้ว สร้างมาสองสามรอบแล้ว
แต่ยังไม่ได้ทำ
ไม่ใช่มันไม่มีช่างเฉพาะทางครับ
แต่ถ้าใครจะหาคนมาบริจาคเลยก็ได้นะไม่ว่าอะไร
เนี่ยเนี่ยมาดูสิมาจับดูสิ
อืม
เนี่ยเนี่ยมันโป่งเนี่ย ให้ให้ให้ลองจับเนี่ย โป่งขึ้นมาน้ำหนักมันเอียงขึ้นมาดันเราก็ให้ดันมันก็จะแตกหมดเนาะ
อืม
มันต้องใช้ความร้อนเนี่ย ต้องใช้ความร้อน ต้องใช้คนที่ช่างไม้ช่างเหล็กช่างอะไรไม่ยากหรอก แต่ช่างตัวนี้ถ้าทำก็จะเสียพระ
อืม
ไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนพระ หลวงพ่อเขาก็อุตส่าห์บริจาคให้เนาะ ท่านหลวงพ่อเขาบริจาคให้
อืม
ครับ แต่ทำไมเป็นมือซ้ายนะก่อน น่าจะมือซ้าย
จะได้ลงข่าวช่องอะไร จะได้ดูว่า
จริงๆช่างช่างก็จะมาทำให้อยู่ที่จริงเพิ่งคุยกันอาทิตย์ที่แล้วเองบอกเดี๋ยวผมจะมาทำให้อยู่ก็แต่คือมีคนก็ทำได้อยู่ แต่ช่างแต่ละคนที่พามาเขาเขาจะไม่
คำตอบเลย
ก็ก็ ไม่นั่นแหละครับมันเอียงเพราะวัสดุเนาะ
เอียงเอียงเพราะวัสดุ
ครับเพราะวัสดุเพราะว่าความร้อน
เอ่อวัสดุบิดตัวเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันบิดตัวเนี่ยใช่ไหมล่ะ
อ่า
มันบิด
เนี่ยแต่หรอกเนาะ เราก็ว่าเออมีอะไรก็น่าจะมาคุยมาถามมาดู ให้รู้รายละเอียดจริงๆเนาะว่ามันเป็นอย่างไรบางทีนะเอาลงไปอ่ะ
อันนี้โพสต์
ถ้าถ้ามันปกติอะไรไม่เป็นไรถ้ามัน
เพราะอะไร
เออ
ครับประมาณ
ถ้ามาปรับปรุงไม่ได้ยังไงก็คงจะต้องมีการบริจาครับ
ถ้ามันแก้ไขตรงนี้ไม่ได้ก็แต่เขามีมีช่างว่าจะทำได้ก็ว่าจะ
รับเช่ามาตั้งเนาะ แล้วนี่พระอาจารย์อยู่วัดชัยมงคล
ลุกลุกเอออาจารย์ก็อุตส่าห์บริจาคก็อยากให้อยู่ท่านมาดูอยู่เออ
อืมนี่ ใช่พระอาจารย์วัดชัยมงคลก็ท่านบริจาคคน
อ๋อคาดว่าน่าจะมันเป็นวัสดุคล้ายๆพลาสติกหรืออะไรเนาะสักอย่างผมไม่รู้ไม่เข้าใจหรือพลาสติกเรซิน ก็คงจะอยู่กลางแจ้งแล้วก็ได้รับความร้อนนะครับเนาะได้รับความร้อนทีนี้น้ำหนักเนี่ย
อืม
ไอตัวองค์พระกับฐานเนี่ยมันมันตัวเอ่อตัวฐานมันน่าจะมันน่าจะบางพอพอมันมีน้ำหนักเอ็นไปทางใดทางหนึ่งมันร้อนมากเนาะมันก็จะ
ครับ อืม
มันจะยืดเนาะผมว่ามันยืดตรงฐานมันจะโป่งถ้าไปดูตรงฐานมันจะโป่งแล้วก็เอียงมา ก็ มาเนาะได้ที่จริงผมมาแป๊บเดียวนะประมาณสองสองเดือนกว่าสามเดือนแต่ผมไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะมามาก็เห็นตอนตอนนี้ตอนแรกนะครับได้คุยกับคุณครูต้อย
อืม อืม อืม
ช่างนวลเนาะ
ซึ่งซึ่งคุณครูต้อยเขาเป็นคนรู้ว่าอ๋อหลวงพ่อบริจาคหลวงพ่อแกก็มาดูอยู่ก็เห็นอยู่
อืม
ครับก็เห็น แต่ถ้าจริงๆว่าอ่ามันเอียงมานานไหมก็น่าจะประมาณห้า ห้าหกปีละ เนาะ
อืม ครับ
แต่ผมมาผมก็ติดต่อช่างมาตอนแรกก็เห็นว่าอ่ะเดี๋ยวจะดำเนินการ แต่ว่าได้ช่างมาอยู่สามรายแต่เราก็ไม่รู้จักช่างตอนแรกเราก็มองไม่รู้วัสดุพอมาดู
อืม
รายที่หนึ่งคือเขาก็ทำไม่ได้รายที่สอง จนรายที่สามมาดู
อืม
เขาก็ออกความคิดเห็นเฉยๆว่า อ่า มันเป็นวัสดุอย่างนี้
อืม
น่าจะใช้ความร้อนได้นะครับหรือไม่ก็ต้องถอดยกออกไปไปให้ร้านที่เขาผลิตลักษณะอย่างนี้จริงๆดำเนินการซ่อมแก้ไขให้นะครับ
คือ คือ
ก็ก็รอช่างก็ช่างแหละ จริงมันมันก็ เรื่องงบประมาณมันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่แต่ว่าช่างที่จะมาทำมันไม่มี
คือติดขัดตึงช่าง ช่างที่คือ
ที่จะที่เก่งที่จะทำตรงนี้ได้นะครับถ้าถ้าดูวัสดุนะครับถ้ามันเป็นเหล็กเป็นปูนเป็น
อ๋อ
อะไรไม่สามารถมันสามารถดำเนินการได้เลยนะหรือเราจะเปลี่ยนพระเปลี่ยนอะไรแล้วก็สามารถดำเนินการได้
คือต้องหาช่างเฉพาะทางเลยใช่ไหมครับ เฉพาะด้าน
ใช่ใช่ใช่ครับ